ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านเมเลสช็อปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถ เบนซ์ค่ะมาอัปเกรดกุญแจรีโมทแบบ LCD นะคะ แบบขวามือตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ LCD ที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นแบบเดิมกุญแจเดิมจากรถนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานและฟังก์ชันของกุญแจตัวรีโมท LCD ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าจอแรกนะคะ ที่เราเปิดมาจะมีวันที่แล้วก็โลโก้เบนซ์สวยงามเข้ารูปแบบนี้นะคะเราทำการเปิดให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูฟังก์ชันในการ สั่งคลายล็อกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไฟกระพริบไหมคะอันนี้รถทำการคลายล็อกแล้วนะคะ แล้วก็ ฟังก์ชันล็อกนะคะ จะได้ยินเสียงแกนะคะ นี่คือ รถล็อกนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกุญแจนะคะ พิเศษมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้จะมีเป็นระบบ keyless แถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะเป็นตัวฟังก์ชันล็อกคลายล็อก auto นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินไปที่รถนะคะ เราจะทำการคลายล็อกอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทนะคะ เมื่อกี้จะเห็นสัญญาณไฟเมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้รถทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเราทำการปิดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการออกห่างจากตัวรถนะคะ เราจะทำการ ล็อกรถให้อัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปิด อ่า เห็นไหมคะ ไม่ต้องกดตัวรีโมทเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นสัญญาณไฟแล้วก็เสียง แตรรถนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่อไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชันของระบบเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ฟังก์ชันของเปิดฝากระโปรงท้ายอะค่ะ การเปิด เปิดหน้าจอสไลด์ขึ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะ กดอ่าค้างได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใช้งานง่ายสะดวกมือนะคะ แล้วก็กดแช่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องกดเปิดที่ ตัวข้างในรถหรือว่าตัวปุ่มข้างหลังรถเลยนะคะ ค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รูปร่างกระทัดมือนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากมี ลูกกุญแจแล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นแบบนี้ก็สามารถนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านเมกเลสค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรทั้งสองสาขานะคะ ค่ะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี